แม่กิ่งให้ดูแม่สายลุงนะคะ ดูวันนี้ดูน้องผ่อนคลายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ออกมานอนเล่นแบบนี้เพราะปกติน้องจะไม่นอนแบบนี้เลยน้องจะนอนอยู่ข้างบน หรือไม่ก็นอนมุดอยู่ข้างใน ในตรงที่แม่กิ่งเอาม่านปิดไว้เนี่ยค่ะ แต่วันนี้ออกมานอนเล่นเปิดเผยแบบนี้ น่าจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ ดูนะคะ ตะมุตะมิกัน ฮะ สายฟ้าล่ะลูกอุ้ย สายฟ้าก็สบายตัวแล้วใช่ไหมลูก ฮะมีใครเล่นกับหนูบ้างยัง ฮะ มีใครเล่นกับสายฟ้ายังลูก เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะลูกนะ สายฟ้าก็แค่อยากเกเรนะลูกนะค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวพี่ๆน้องๆเขาก็เข้าหาสายฟ้านะลูกนะ อยู่ให้เป็นนะลูก มองข้างบนค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ ที่นั่งเรียงรายกันไม่ใช่อะไรค่ะ รอกินอาหาร รอแม่ทำอาหารให้กิน แต่ละคนแต่ละคน เนี่ยค่ะเวลารวมตัวกันก็เยอะเหมือนกันที่ขนาดรวมตัวแค่บางส่วนนะคะ รวมตัวแค่บางส่วน ขนาดแม่กิ่งประกาศบอกไปแล้วว่าแม่กิ่งไม่รับเพิ่มอีกแล้วทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนคือไม่ต้องติดต่อแม่กิ่งมาแล้วเรื่องที่จะรับแมวเพิ่มก็ยังไม่วายค่ะก็ยังมีอยู่ เรื่อยๆมีอยู่เรื่อยๆก็แม่กิ่งก็บอกว่า ปิดตายแล้วค่ะ คือไม่สามารถรับเพิ่มได้แล้ว แม่กิ่งก็จะบอกเสมอว่าให้สงสารแม่กิ่งกับลูกๆ45ชีวิตด้วยเหอะ อย่าเอามาให้แม่กิ่งรับรู้หรือว่ามาให้เป็นอะไรที่แม่กิ่งต้องลำบากใจอีกเลยแม่กิ่งก็จะบอกไปลักษณะนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนาะแม่กิ่งก็ดูแลทั้งหมดก็รวมครอบครัวใหม่นี้ด้วยครอบครัวของสายฟ้านี่ด้วยก็เป็น45ชีวิตแล้วค่ะตอนนี้ มันก็หนักสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ50กว่า ที่ ตัวคนเดียวเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องคิดถึงวันข้างหน้าเหมือนกันและที่สำคัญคือร่างกายแม่กิ่งก็เวลาที่แม่กิ่งไม่สบายแม่กิ่งก็รู้สึกท้อใจเหมือนกัน เวลาที่ร่างกายเราไม่แข็งแรง เราก็ได้แต่มองลูกๆว่า เราจะต้องแข็งแรงให้ได้เข้มแข็งให้ได้ เพราะว่าพวกเขายังวัยยังเราอ่อนกันอยู่ มีแต่เด็กๆกันทั้งนั้นเลย เด็กๆบ้านแม่กิ่งจะยังไม่ค่อยมีแมวแก่นะคะก็คือจะมีแต่แมวที่แบบว่า เด็กอะค่ะเพราะว่าเด็กๆก็มาโตที่บ้านแม่กิ่งกันหมดเลย ยังไม่มีเกิน3 ขวบเลยมั้งคะเท่าที่ดู 3-4 ขวบเนี่ยไม่มี มีแค่2 ขวบลงมาเนาะ2 ขวบกว่าประมาณเนี้ยค่ะ สำหรับเด็กๆบ้านตระกูลทอง ที่นั่งมองเนี่ยไม่ได้นั่งมองอะไรกันนะคะ นั่งมองสุดหล่อสายฟ้า สายฟ้านั่งที่สูงอยู่ตรงบันได ส่วนกลุ่มนี้พากันนั่งมองค่ะนั่งมองสายฟ้ากัน เหมือนกับดูอะไรกันสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ฮะ เหมือนดูการแสดงเหรอลูกอย่าไปยุ่งกับน้องเหมือนดูการแสดงกันเหรอลูก ฮะนั่งแหงนคอมองกันเนี่ย น้องนอนอยู่เฉยๆลูกพี่ทองแท้ไม่ต้องไปยุ่งกับน้องนะลูก นะ สงสารน้องลูกให้น้องอยู่ด้วยนะ ให้น้องอยู่ด้วยนะลูกนะ มีแค่คอกนี้ค่ะที่ได้มาคลอดกับบ้านแม่กิ่ง ลูกแม่กำไลทอง คลอดสี่กุมารทองแท้ทองแท่งทองมีทองมาศ ที่แม่กิ่งได้ทำคลอดกับมือ นอกนั้นแล้วก็มาจากหลายที่หลายถิ่นค่ะเด็กๆมาจากต่างที่ต่างถิ่นกันทั้งนั้นเลยแต่ว่ามาทีก็คือมาเป็นเซตเนาะบ้านแม่กิ่ง มันก็เลย เยอะ เพราะว่าแม่กิ่งเพิ่งจะเลี้ยงแมวแค่2 ปีกว่า2 ปีกว่างอกมาทีก็เซตหนึ่งก็3 ตัวขึ้น3 ตัว4 ตัว5 ตัว5 ตัวนี่ก็หลายเซตค่ะ แล้วก็มาเซตสุดท้าย6 ตัว ก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็จะดูแลกันไป เวลาที่ เหนื่อยๆท้อๆก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าพอได้เห็นหน้าลูกๆนั่งสลอนมองหน้าแม่ แม่กิ่งก็มีความสุขค่ะ ความสุขที่ได้เลี้ยงดูพวกเขาความสุขที่ ได้คอยดูแลพวกเขา แล้วก็ถือว่าก็ยังโชคดีเป็นบุญของแม่กิ่งอยู่เป็นบุญของแม่กิ่งแล้วก็เป็นบุญของเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง45ชีวิตก็ถือว่าพวกเขามีบุญวาสนา เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านได้คอยเมตตาอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าพวกเขาไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาพวกเขาก็จะอยู่อย่างอดอดอดอยากเพราะว่าแม่กิ่งเองกำลังก็ไม่พอเหมือนกันก็คือเราไม่ได้มีต้นทุนอะไร เรามีแต่แรงกายแรงใจ ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆที่เด็กๆได้มีอาหารดีๆกินมีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาได้ซื้ออาหารดีๆให้พวกเขากินค่ะ แล้วก็ได้อยู่ดีมีสุข ถือว่าแม่กิ่งถือว่าเด็กกลุ่มนี้ถือว่าโชคดีมากๆพวกเขามีบุญวาสนามากๆสำหรับแม่กิ่งแล้วแม่กิ่งคิดว่าพวกเขาน่าจะเกิดชาติภพนี้เป็นชาติสุดท้ายที่เป็นเกิดเป็นแมวค่ะ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ลำบากอะไรเลย กินอยู่สุขสบายกันทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสาวน้อย สาวน้อยสตูล ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้รักและก็เอ็นดูและก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองไม่ว่าจะดูคลิปให้หรือว่าสนับสนุนอาหารหรือว่าทรายแมวมาให้เด็กๆแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ดู <laughs> ดูทองหยดของเราอุ้ยนั่งพุงพุ้ยนั่งพุงพุ้ย เอ๊ะ นั่งพุงพุ้ยเลยลูกวายคนสวยของแม่เนี่ย มี FC บางท่านก็บอกแม่กิ่งมาว่า อย่าทำคลิปยาวเกินไปเพราะว่า ไม่มีเวลาที่จะดูให้ขนาดนั้น แล้วก็บางท่านก็บอกว่าอย่าทำคลิปสั้นเกินไปกำลังดูเพลินเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแม่กิ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ของแม่กิ่งก็จะทำประมาณนี้ค่ะ8 นาที10 นาที15 นาทีอยู่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีเนาะถ่ายแล้วก็เพลินกับเด็กๆก็เลยยาวไปหน่อยค่ะ ยังไงก็ท่านใดที่ ชอบให้ยาวก็ดีค่ะท่านใดที่ ไม่อยากให้ยาวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาเท่าที่สบายใจค่ะดูได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ แต่ตอนนี้ดูคนสวยพุงพุ้ยก่อน พุงพุ้ยของทองหยดของเราก่อน <laughs> แม่กิ่งชอบนั่งชอบท่านั่งของลูกท่านี้มากเลยค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะมีใครที่ชอบนั่งท่านี้ลาเต้ ลาเต้ก็ชอบนั่งแบบนี้ค่ะ ชอบนั่งพิงแล้วก็พุงก็ห้อยแล้วบางทีแม่กิ่งเห็นแม่กิ่งก็จะขำท่านั่งของลูกๆ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะที่รักและเอ็นดูพวกเรา เมื่อกี้มากอดขาแม่ทำไมลูกฮะ ฮะ สายฟ้าเมื่อกี้มากอดขาแม่ค่ะ คงอยากเล่นกับแม่ สายฟ้าขอบคุณครับที่รักและเมตตาพวกผมครับ เมตตาสายฟ้ากับแม่ๆน้องๆผมครับ ขอบพระคุณค่ะ ทำอะไรกัน ฮะเด็กๆทำอะไรกันลูก